สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเด้อแม่เด้อนะครับ กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนนะครับ ก็มาตามนัดหมายนะครับ อาจารย์ตุ๋ยก็รอผลรางวัลลาวพัฒนาออกนะครับ หลังจากจบลาวพัฒนาแล้ว อาจารย์ตุ๋ยก็จะมาไลฟ์สดสอนสูตรวิธีการคำนวณรัฐบาลไทยนะครับ 10 ล่างกับหน่วยล่างให้กับสมาชิก ไหนใครได้สองตัวบนสองตัวล่างลาวพัฒนานะครับ พิมพ์ขึ้นมาหน่อยครับ เต็มๆ เลยเด้อแม่เด้อ วันนี้นะครับ ลาวพัฒนาเราเข้าสองตัวบนเข้าสองตัวล่างเลย เจาะเจาะเต็มเต็มไปเลยเด้อ ลาวพัฒนาวันนี้ได้ค่ากับข้าว ได้ค่าขนมข้าวต้มกันเด้อแม่เด้อ <laughs> นะครับ ใครไม่ได้อยู่กลุ่มไลน์อาจารย์ตุ๋ยก็ต้องเสียใจด้วยนะจ๊ะนะครับ ส่วนท่านที่อยู่กลุ่มไลน์อาจารย์ตุ๋ยนั้นน่าจะได้ค่ากับข้าวกันเยอะนะครับ ถูกทั้งสองตัวบนสองตัวล่างเลยอีแม่เอ๋ย ลาวพัฒนานะครับ 2 ทุ่มครึ่งผลออกไปแล้วนะครับ นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกได้สามตัวด้วยครับ นั่นนะครับ คุณอะไรเนี่ย คุณไก่ ได้สามตัวด้วยครับ ยินดีด้วยเด้อ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่กลุ่มไลน์อาจารย์ตุ๋ยนะครับ อาจารย์ตุ๋ยไม่ได้สอนนะครับ ลาวพัฒนา อาจารย์ตุ๋ยลงชุดสรุปให้ในกลุ่มไลน์เท่านั้นเด้อแม่เด้อนะครับ นะ ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้นะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ตุ๋ยก็จะมาสอนสูตรวิธีการคำนวณรัฐบาลไทย ได้ค่ากับข้าว 1,000 บาท โอ้ย คุณบุปผา ดีใจนำเด้อแม่เด้อนะครับ นะ ช่วงที่เรารอรัฐบาลไทย รอออมสิน ธ.ก.ส. นะแม่เอ๋ยเนาะ นู่นน่ะ รัฐบาลไทย 16 วันถึงจะออกทีนึง เรามาหาค่ากับข้าวลาวพัฒนาเนาะ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ตามด้วยนอย นอยมีทุกวันนะครับ นะ ได้คนละจักบาทก็พิมพ์ขึ้นมาให้อาจารย์ตุ๋ยชื่นใจนะด้วยเด้อแม่เด้อ จะใจเย็นๆ สมาชิก 3 ทุ่มอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งนอนนะครับ วันนี้อาจารย์ตุ๋ยมาดึกหน่อย พอดีไปกินเลี้ยงงานบวชนะครับ เพิ่งกลับมา ก็ตั้งใจไว้ว่าเนาะ โอ้ย เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดสอนสูตรวิธีการคำนวณให้สมาชิกไปจับลอตเตอรี่กัน งวดที่แล้วมันไม่เข้าตัวฟัน มันไปเข้าตัวรองนะครับ ได้ 03 รัฐบาลไทย แต่มันก็อั้นเด้อแม่เนาะ เนาะ ส่วนไอ้ 903 นั่นเนี่ย มันมาออกงวดนี้นะครับ 903 มันมาออกงวดนี้ มันทำไมไม่ออกเมื่องวดที่ผ่านมางวดที่แล้วนู้น โอ้ย อีแม่เอ้ย สามตัวตรงๆ เลยนะ มันหนีมาออกงวดนี้เฉยเลย เสียดายครับนะครับ 903 เนี่ย เมื่องวดที่แล้วเนี่ยเนาะ ก่อนมันจะออกเนี่ยอาจารย์ฟันยับเลยนะ 903 นะ 603 ใช่ไหม สองหาง ฟัน 0330 เลยนะ มันมาออกงวดนี้เฉยเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรงวดที่ผ่านมาที่มันออก 903 เราก็ได้ 03 บนเนาะ แต่มันมาตัวรอง มันไม่เข้าตัวฟันก็ไม่เป็นไร เสียดายครับ ถ้ามันออกงวดนั้นนะ งวดที่ผมฟันให้ 903 แล้ว โอ้ย แม่เอ้ย สามตัวตรงๆ เลยแหละ เสียดายคัก <laughs> โอ้ย นะครับ เสียดายคักนะครับ ไปฮะสมาชิกครับ เรามาดูวิธีการทำสูตร อาจารย์ตุ๋ยจะตั้งไปเลยเด้อแม่เด้อ เราจะใช้เลขหกตัวรางวัลที่ 1 พร้อมสองตัวล่าง ระบบแสงสีเสียงเป็นยังไงบ้าง พิมพ์ขึ้นมานะครับ เราจะเริ่มงวดนี้เนาะแม่เนาะ 4 1 7 6 5 2 ล่างออก 55 เราจะเริ่มตั้งจากงวดนี้เป็นงวดแรก เราจะย้อนดูทางเลข <laughs> ลืมลาว ลืมลาว ตายเลย ลืมลาว หวยออกลาวสองตัวบนสองตัวล่างได้ค่ากับข้าวกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนู้นนะ ในวันจันทร์เนาะ ลาวพัฒนา อีก้อน ไอ้งวด 903 เนี่ยแม่ เนี่ย อาจารย์ตุ๋ยให้ไปงวดนั้น ฟันไปเลย 903 603 เด่น 0330 หางเดียวเลยใช่ไหมนะครับ มันมาออกงวดนี้ 903 จะบ้านะครับ เอ้ย แต่งวดที่แล้วอาจารย์ตุ๋ยก็ให้นะ 0330 นะครับ 03 ตรงๆ เลยนะครับ มันออก 903 แต่มันมาตัวรอง มันไม่ได้ตัวฟันนะครับ และที่สำคัญมันเป็นหวยอั้นด้วยนะ จะได้เต็มก็ได้ บ่ได้ ได้บ่เต็มคือเก่านะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หลักพันงวดนี้คือ 2 ไปบวกหลักหน่วยล่างคือ 9 9 บวก 2 หรือ 2 บวก 9 ผลลัพธ์ออกมา เท่ากับเท่าไหร่ครับ พิมพ์ตัวเลขขึ้นมานะครับ พิมพ์ตัวผลลัพธ์แล้วก็บวก 1 เท่ากับตัวผลลัพธ์ที่แท้จริง มาให้อาจารย์ตุ๋ยดู 2 บวก 9 9 บวก 2 ผลลัพธ์มาเท่ากับ 11 หรือ 1 นะครับ บวก 1 คงที่ ผลลัพธ์จริงๆ จะเป็น 2 ตรงๆ เลยนะสมาชิก ไปหาจับลอตเตอรี่ และที่สำคัญมันมี 3 อีกตัว เอาอาจารย์ตุ๋ยเพิ่มให้อีกหางนึงคือตัวนี้ <laughs> นะครับ 333 222 ขอให้สมาชิกปลดหนี้หวยสัญจรกับอาจารย์ตุ๋ยเด้อแม่เด้อนะครับ ส่วนสายวิ่งตัวเดียวให้ท่านวิ่ง 2 นะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวเรามาตลอดเลยเห็นไหมครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ มาทุกตัวมาทุกงวดเลย สังเกตดูเนาะเนี่ย เลขวิ่งตัวเดียว 2 บวก 1 เท่ากับ 3 นะครับ หวยออก 73 นะครับ 8 บวก 1 เท่ากับ 9 สูตรที่ 2 เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ หวยออก 99 มา 2 ตัวเลยนะครับ 6 บวก 1 เท่ากับ 7 นะครับ หวยออก 71 นะฮะ นี่ 5 บวก 1 เท่ากับ 6 หวยออก 65 นะครับ 8 บวก 1 เท่ากับ 9 หวยออก 99 สองตัวเลยนะครับ ถ้าจะวิ่งตัวเดียวและรูดตัวเดียวให้ใช้ 2 เราจะใช้ตัวนี้ เราจะเลือกสูตรที่ 2 เป็นเลขวิ่งและรูด ส่วนสายเจาะนะครับ ท่านก็จับ 33 มันมี 3 กับ 2 แล้วก็ 2 เนาะ ถ้าเราจับจริงๆ มันจะเด่นสองหางคือ 32 กับ 22 ฮะ คือชุดนี้ แต่มันมี 3 แล้วเผื่อ เขาเรียกว่าหวยมันดังมาก มันขยับซ้ายขวา ให้เผื่อ 33 ด้วย เลขสามหางไม่กล้าซื้อ ล่างก็ไม่ฮู้จะว่าจังไหนแล้วแม่เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ตุ๋ยคนหล่อนะครับ ผู้ชายคนนี้มีแต่ให้นะครับ โอ้ย มันจะมีอาจารย์ผู้ใดมานั่งสอนเจ้าประปาดนี่เนาะแม่เนาะนะครับ งานก็หลาย FC อาจารย์ตุ๋ยเนี่ย ติดตามอาจารย์ตุ๋ยมา เจ้าจะฮู้ดีเลย อาจารย์ตุ๋ยบ่เคยหยุดนิ่งเลยล่ะนะครับ นอนแต่ละมื้อเนี่ยบ่เกิน บ่ถึง 4-5 ชั่วโมงนะครับ ต้องตื่นแล้ว ในเวลาตื่นก็ต้องตื่น 33 32 22 ส่วนตัวผมอาจารย์ตุ๋ย ชอบ ชอบเลยตัวนี้ แต่เจ้าต้องไปซื้อสามหางนะ 33 32 22 แต่ถ้าให้เลือก อาจารย์ตุ๋ย หนูงบน้อยจริงๆ คุณสามีให้งบมาแค่ 100 เดียว 50 20 สามหางล่างไปกลับก็ไม่ไหว อาจารย์ตุ๋ยขอเนื้อหางเดียวได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย เอา 22 ไปฮะ นะ แต่ให้ซื้อสามหาง และที่สำคัญกลับด้วยเด้อ <laughs> หวยเผื่อมันออกตัวกลับ 33 ไม่ต้องกลับแล้วครับ 22 ไม่ต้องกลับแล้วครับ กลับแค่หางเดียวคือ 23 เพราะมันเป็น 32 นะครับ ซื้อหวยยังไงมันก็ต้องกลับ หมู่เจ้าสมาชิกที่เข้ามารับชมอาจารย์ตุ๋ยเมื่อกี้เนี่ย 2,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 1,600 พอเพิ่นได้หวยปั๊บเพิ่นฟ้าวไปเลยนะครับ ว่าเพิ่นบ่ได้ดอก บางทีเพิ่นติดงานเนาะ ฉันก็นั่งถ่าอาจารย์ตุ๋ยไลฟ์สด จะกินข้าวก็บ่ได้กินจักเทื่อ <laughs> ฟ้าวเว้าฟ้าวไลฟ์เนี่ยเป็นหยังอาจารย์ตุ๋ยนะ บางคนนะเนาะ โอ้ยเนาะ อาจารย์ตุ๋ยขนาดไปกินเลี้ยงงานบวชเด้อ บอกเจ้าภาพเพิ่น อุ้ย เดี๋ยวใกล้จะ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ผมกลับก่อนนะเจ้าภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาช่วยใหม่ เจ้าฮู้บ่ข่อยฟ้าวกลับมาเฮ็ดหยัง ข่อยฟ้าวมาสอนสูตรหวยให้หมู่เจ้า มันย้านจะดึกหลาย นะครับ แม่นแล้วครับ ไม่กลับตับแตกแท้ <laughs> บ่กลับตับแตกแท้แล้วครับ ต้องกลับนะครับ จำไว้สมาชิกครับ เล่นหวยยังไงก็กลับ อันนี้มันเป็นเพียงแค่สูตรนะครับ ตามเป็นสูตรโตจากสองตัวล่างตรงก็จริง แต่บางทีสูตรมันพลิก สมาชิก FC อาจารย์ตุ๋ยที่ดูไลฟ์สดในวันนี้ พรุ่งนี้เช้าไปดูนะครับ ในกลุ่มหวย เพจหวย ใน TikTok ใน Facebook อะไรทุกอย่างแหละ คอยดูสูตรนี้ดังเลยครับ คืนเดียว คอยดูนะครับ จริงหรือไม่จริงคอยดูนะครับ สูตรนี้จะดังเลยครับ โดยเฉพาะ TikTok มันจะต้องมีคนเอาลง คนไปลง ผู้ที่เจ้าเอาไปลงน่ะนะครับ เพิ่นที่เจ้าเอาสูตรเนี่ยไปลงน่ะ ให้เครดิตอาจารย์ตุ๋ยเนี่ยเด้อนะครับ พิมพ์หัวข้อให้เพิ่นก็ได้ว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยเนาะ มันจะมีชื่อเพจอยู่ สูตรคำนวณเลข เข้าไปใน TikTok นะ สอนสูตรให้เขาเบิ่งนะ สูตรเนี่ย ที่เจ้าเอาไปสอนเขาเนี่ยนะครับ ติ๊ก เขียนว่าสูตรคำนวณเลข ติดตามได้ที่สูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินนะครับ เพิ่นจะได้เข้ามาติดตามอาจารย์ตุ๋ย จะได้มาเป็นหมู่กันนำกันนะครับ ให้เครดิตอาจารย์ตุ๋ยแน่นะครับ บ่เชื่อคอยเบิ่งครับ ตื่นเช้ามาเนี่ย เข้าไปเบิ่ง TikTok เด้อ เนี่ยเต็มเลยครับ สูตรหวยนะครับ เป็นสูตรนี้แหละ คอยดูครับ ดังมากเลยสูตรนี้ และที่สำคัญสมาชิกครับ ฟังให้ดี งวดนี้มันเป็นหวยสัญจร อย่าไปเล่นหลายนะครับ หวยสัญจรเนี่ยมันล็อก มีเคยเล่นงวดละ 100 ให้หันมาเล่นงวดละ 50 เคยเล่นงวดละพัน งวดละพัน งวดละพัน ให้ลดลงมาเหลืองวดละ 200 300 พอ มันอั้น มันล็อกแน่นอนนะ หวยสัญจร เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำเลยให้เล่นเลยนะ อันนี้ผมสอนตามสูตร มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่า โอ้ย อาจารย์ตุ๋ย ได้ 33 32 22 กดเข้าไปเลย ไม่มวนโมแมนเด้อแม่เด้อ กลุ่มเต็มแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ เอดมินเล็ก ขอบคุณมากครับ กลุ่มเต็มแล้วนะครับ กลุ่มเต็มทุกกลุ่มแล้วเด้อ ตอนนี้เด้อ นะครับ ก็ยังเหลือ 1,300 อาจจะฟ้าวออก สมาชิกครับ จะแจ้งประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะครับ เงินงวดนั้นที่เราถูกกัน 906 จำได้ไหมครับ ที่เราถูกสามตัวตรง สองตัวบน 6006 ใครจำงวดนั้นได้มั่ง งวดที่อาจารย์ตุ๋ยฟัน 0660 ให้ จำได้ไหมนะครับ อย่างงวดเนี้ย 906 นี่ ที่เราถูกสามตัวตรง สองตัว สามตัวโต๊ด สองตัวบนตรงๆ เลยนี่ ชุดนี้ 0660 จำได้ไหมนะครับ อาจารย์ตุ๋ยได้นำเงินที่พวกเราร่วมกันบริจาคเข้ามาเนี่ยไปซื้อเต็นท์เพิ่มมาอีกหนึ่งเต็นท์ 25,000 อันสมาชิกน่าจะเข้าใจ น่าจะเห็นแล้วเนาะ นะครับ ตอนเนี้ยมันยังเหลือเงินอยู่อีกประมาณ 15,000 นะครับ ได้พัดลมมาสองตัวนะครับ ตัวละเกือบ 3,000 นะครับ ตอนนี้มันเหลือเงินอยู่อีกประมาณ 14,000 15,000 ประมาณนี้นะ เงินที่เราร่วมกันเข้ามานะครับ เงินทุกบาทจะต้องนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ ทีเนี้ยอีก 15,000 ที่ว่าเนี่ยครับ อีก 15,000 เนี่ย ผมกำลังคิดโครงการอยู่ว่าผมจะทำอะไรนะครับ